คลิปนี้เป็นการรีวิวตัวนี้นะ Alpaka Access Pouch ก็เป็น pouch อีกใบหนึ่งละของ Alpaka เรียกว่าแบรนด์นี้เนี่ยขยันออก pouch มาก อย่างที่บอกใครแบบอยากได้ pouch แบบ Variety เนี่ยลองมาดูของ Alpaka เขาแบบว่ามีน่าจะเป็น 10 ให้คุณเลือกว่าคุณอยากได้แบบไหนยังไง อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งอันนี้ชื่อว่า Access Pouch ตัวที่เราเอามารีวิวเนี่ยอันนี้เป็นสีดำนะ จริงๆเนี่ยเรื่องสีเนี่ยอยากให้เข้าไปดูในเว็บเพราะว่า Alpaka เนี่ยเขาจะแบบมีสีออกมาเติมเข้ามาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นบางทีมันเดี๋ยวจะมีสีนู่นสีนี่สีนี้ถ้าคุณฟังอย่างในคลิปเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้อัปเดตเราก็เลยเอาสีดำที่เป็น basic มาโชว์ก่อน ส่วนถ้าคุณอยากดูว่าตอนนี้มีสีอะไรดูในเว็บได้เลย โอเค ง่ายๆเลยตัวนี้มันเป็น Access Pouch ลักษณะการดีไซน์ของเขาตัวนี้มันมีซิปช่องเดียวแล้วข้างในก็เก็บของ ถามว่าตัวนี้มันแตกต่างจาก pouch ตัวอื่นยังไงมันมีลักษณะของความเป็นแบบป่องๆแบบนี้เขาจะเรียกว่าดีไซน์เป็นแบบโดมๆหน่อย เพื่อให้คุณเก็บของที่คุณต้องการให้มันมี volume ได้ง่ายขึ้นแต่ตัวมันก็แบนๆอย่างนี้นะสามารถบีบๆได้ แต่ถ้าแบบอยากใส่ของที่มี volume เงี้ยอย่างเช่นใส่แบบตัวหูฟังอะไรเงี้ยใส่อันนี้ของโลบนะเป็นแว่นกันแดดหรือใครอยากเอาไว้ใส่พวกแบตอะไรเงี้ยก็ได้ ใส่เข้าไปมันก็จะเหมือนแบบเป็นทรงของกระเป๋าอยู่ เพราะว่ามันมีความสูงของกระเป๋าอยู่เนี่ยประมาณ 4 เซนเรียกว่าก็เป็นโดมขึ้นมาที่สูงเลย แล้วก็ dimension ความยาวของมันตรงนี้อยู่ที่ 13.5 คูณ 8 แล้วก็ด้านความสูงก็อย่างที่เมื่อกี้บอกเนาะก็คือ 4 ซมนะประมาณนี้ อีกจุดหนึ่งที่เขามีมาให้ก็คือเขามีสายมาให้ด้วยในกระเป๋าเนี่ยเวลาคุณซื้อไปเขาจะมีสาย strap ตัวนี้มาให้ คุณสามารถคล้องได้นะเขาก็จะมีด้านปลายไว้ให้ คือจริงๆอันนี้มันก็สามารถใช้เป็นเพาได้ก็คือใส่ไว้ในกระเป๋าอื่นๆ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะเอาไว้คล้องต่างๆ ก็สามารถใช้ได้ก็ใช้ตัวนี้แหละ strap ตามเดิมแบบที่เราใช้กันของ Alpaka อันนี้เวลาใส่ก็ใส่เข้าไป2ฝั่ง ใส่คล้องเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ก็ล็อกปึ๊บ ก็เรียบร้อยละเดี๋ยวเราไปสะพายให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมา อันนี้เวลาเราเอามาสะพายอย่างเงี้ยเราก็สามารถปล่อยให้ยาวสุดเลย ผมสูง 180 นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะได้แนวๆนี้นะ ส่วนถ้าอยากให้มันรัดๆหน่อย เราก็ปรับขึ้นมาให้กระชับ ถ้าอยากให้มันกระชับก็แนวนี้ก็ได้เนี่ยสายมันจะเป็นสไตล์ seat belt นะลื่นๆก็สามารถปรับง่ายอยู่เนี่ยเวลาปรับก็ลูดไปลูดมาได้ง่ายอยู่ปึ๊บ แบบนี้อันนี้ก็คือการสะพายแต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันสามารถเอาไปใช้กับพวกตัว Hub Keychain พวกนี้ได้เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูสะพายให้ดูเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยกระเป๋าสะพายง่ายๆสามารถเอาไว้คล้องนู่นนั่นนี่ได้ถ้าไม่ใช้ก็ถอดออกวิธีถอดก็เหมือนเดิมเลยก็แค่ดันอันนี้เข้าแล้วก็บีบตัวนี้มันก็จะหลุดเลยนะอันนี้ปึ๊บ ดันเข้าบีบปุ๊บหลุดละโอเคทีนี้ไอ้ตรงปลายสองฝั่งเนี่ยมันก็สามารถเอามาใช้กับตัว Hub Keychain ของทาง Alpaka ได้ด้วยนะ Hub Keychain คือสิ่งนี้ อันนี้ซื้อแยกมันก็จะเป็นเซตที่สามารถติดแบบนี้ได้อันนี้เราก็สามารถเอาไปหนีบกับกระเป๋าสะพายกระเป๋าสลิงพวกสายกระเป๋าหรือว่าจะตรงเข็มขัดก็ได้ก็หนีบเข้าไปแล้วเราก็เอาตัวนี้เข้ามาติด กับตัวของตัวนี้ปึ๊บ เรียบร้อยทีนี้สมมุติเราใช้อันนี้เป็นกระเป๋า Modern Dayfarer Active Sling นะเป็นแบรนด์อื่นไปเลยไม่ต้องของ Alpaka ก็ได้เราก็หนีบอันเนี้ยมันจะเป็นตัวหนีบธรรมดาเลยก็หนีบเข้าไปปึ๊บเนี่ยเราก็สามารถ ติดเข้าไปได้เป็นเหมือนแบบ accessory เนี่ยเวลาจะใช้ก็ดึงออกประมาณนี้นะซึ่ง accessory พวกนี้เขาจะมีเยอะเลยมีแบบเป็น lanyard ด้วยเป็นสายแบบห้อยคออะไรเงี้ยเราก็มีขายเหมือนกันก็ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้ Alpaka เนี่ยเขาทำมาเป็น ecosystem นะคนก็จะชอบของเขาเนี่ยเพราะมันก็สามารถเอาไปใช้กับนู่นนั่นนี่ได้เนี่ยแล้วก็สามารถติดได้เลยจะฝั่งไหนก็ได้โอเคอันนี้ก็คือเอาไปใช้กับ Hub Keychain ของ Alpaka ซื้อแยกนะย้ำอีกทีหนึ่งกลับมาที่กระเป๋าวัสดุก็เป็น X-Pac เหมือนเดิมอยู่แล้วใครที่เป็นแฟน Alpaka เนี่ยก็จะรู้ว่า ผ้าที่เขาใช้เป็นประจำก็คือผ้า X-Pac นี่แหละเป็นของแบรนด์ X-Pac เป็นผ้าที่แบบมีความแกร่งทนเบาเป็น multi-layer คือแบบเขาจะซ้อนกันเป็นหลายๆ layer มันจะมีเป็น layer ที่แบบกันน้ำกันฉีกอะไรเงี้ยถ้ามันเกิดรอยฉีกขาดเนี่ยมันก็จะมีความ ripstop ก็คือว่ามันจะไม่ run ต่อง่ายๆอันนี้ก็คือจุดเด่นของตัวผ้า X-Pac ซึ่งก็จะเป็นผ้าที่ค่อนข้างพรีเมียมหลายๆแบรนด์เนี่ยก็จะเอาไปใช้กันแบบในตัวกระเป๋าที่มันแบบมีความพรีเมียมนะประมาณนี้ส่วนซิปแน่นอนก็จะเป็นซิป YKK Aquaguard อยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์ของ Alpaka เลยก็คือกันน้ำ แน่นอนนะแล้วก็ตรงหัวซิปก็จะมีแบบช่องให้สอดหัวซิปเข้าไปด้วยเพื่อป้องกันน้ำเข้าหัวซิปเพราะเวลาหัวซิปเนี่ยบางทีรูดแล้วมันจะมีร่องอยู่นิดนึงเขาก็จะทำดีไซน์ตรงนี้ตรงหัวซิปให้เป็นตัว cover ไว้เพื่อป้องกันน้ำเข้าได้อันนี้ก็จะใช้เป็นลักษณะของ Hypalon โอเคหางซิปก็จะเป็นตัว Hypalon เหมือนกันประมาณนี้ส่วนข้างในก็จะเป็นผ้าสีส้มเนาะเป็น ไนลอน ripstop แบบนี้อันนี้เป็นใช้เป็นลายตารางก็จะเป็นผ้าแบบคุณภาพดีอะรูปเรารู้สึกได้เลยนะข้างในมีเป็น label Alpaka นิดหนึ่งAlpaka เนี่ยเขาพยายามแบบ low profile นะของเขาจะแบบว่าส่วนมากเขาจะแบบไม่เน้นแบรนด์อะให้แบรนด์เป็นซ่อนๆอยู่อะไรเงี้ยบางทีก็แบบเป็น label ดำๆดำบนดำอะไรเงี้ยแบบคือแบบ low profile ไม่ต้องอวดแบรนด์อะไรเงี้ยฉันเจ๋งในตัวเองอะไรเงี้ยประมาณนั้นโอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับใบนี้ Alpaka Access Pouch ใครสนใจก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้เลยนะที่ www.ilovetogo.com/shop หรือว่าใครมีข้อสงสัยสอบถามเข้ามาก่อนทาง Line @ilovetogo นะหรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้ลองเช็คดูว่าเฮ้ยมีของอะไรหรือเปล่า หรืออยากจะสอบถามว่ามันใส่นู่นนั่นนี่ได้ไหมไซส์ยังไงอะไรเงี้ยถามเข้ามาก่อนสีเสือเงี้ยถามเข้ามาได้ เรามีเจ้าหน้าที่คอยตอบให้ ส่วนถ้าอยากสั่งซื้อก็เช่นเดียวกัน Line @ilovetogo หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้ หรือจะที่ www.ilovetogo.com/shop ก็ได้แล้วก็ Shopee Lazada นะแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ ตรงเนี้ยก็มีให้คุณเลือกซื้อ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ